ลักษมีตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด คืนวันที่สี่กุมภาพันธ์ฤชชีมหาลักษมีถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกลักษมีไม่ให้ร้องไห้เขาจะอยู่เคียงข้างเธอลักษมีผลักฤชชีออกและร้องไห้กับตัวเองฤชชีถามว่าเกิดอะไรขึ้นลักษมีบอกเธอรู้สึกเจ็บปวดฤชชีขอให้อย่าได้รู้สึกแบบนั้นรับรองว่าเขาจะอยู่กับเธอสัญญาว่าทุกอย่างจะดีขึ้นลักษมีบอกทุกอย่างจะไม่ดีขึ้นลักษมีบอกทุกอย่างนั้นจบลงแล้วฤชชีขอให้เธออย่าได้พูดแบบนั้นเขาจะฟังสิ่งที่เธอพูดเมื่อพวกเขากลับบ้านขอให้จำสิ่งหนึ่งไว้เสมอเขาจะอยู่เคียงข้างเธอจะไม่มีใครสามารถแยกพวกเขาออกจากกันได้ลักษมีนึกถึงคำพูดของนีลามคิดว่าเพื่อความสุขของชาลูเธอจำเป็นจะต้องจากฤชชีไปชาลูมองอายุธอายุธเรียกชาลูเธอมาหาเขาและนั่งข้างๆชาลูจับมืออายุธและร้องไห้เบาๆอายุธถามว่าเธอโอเคไหมชาลูบอกว่าเธอจะโอเคได้อย่างไรในเมื่อเขาอยู่ในสภาพนี้อายุธถอดหน้ากากออกซิเจนออกบอกเขาเพิ่งผ่านการผ่าตัดและไม่อยู่ในสภาพที่จะรับการดุด่าจากเธอชาลูบอกเธอไม่ได้ดุเขาอายุธบอกว่าเขาสามารถรับมือกับความเจ็บปวดทุกอย่างได้แต่เขาไม่สามารถทนเห็นเธอร้องไห้ได้ชาลูกอดอายุธอายุธบอกเขาจะไม่ตายขอให้เธอไม่ต้องกังวลชาลูขอให้เขาอย่าได้พูดแบบนั้นอายุธแกล้งชาลูถามเธอว่าเธอไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับเขาใช่ไหมชาลูบอกเธอไม่ต้องการอายุธจึงได้เอ่ยขอแต่งงานกับชาลูแต่ชาลูเงียบไปฤชชีเห็นลักษมีทั้งยิ้มและร้องไห้ในเวลาเดียวกันเขาคิดว่าลักษมีร้องไห้ด้วยความสุขบอกให้เธอมีความสุขอยู่เสมอเขาบอกจะไปเอายามาให้อายุธแล้วจากไปลักษมีคิดถึงสถานการณ์ของตัวเองตระหนักว่าเพื่อให้ความรักชาลูประสบความสำเร็จเธอต้องเสียสละความรักของตัวเองคาริชมาถามนีลามว่าทำไมถึงยอมให้ชาลูพบกับอายุธนีลามบอกนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องอายุธรู้ว่าชาลูอยู่ที่นี่เขาก็รู้ว่าครอบครัวก็อยู่ที่นี่เช่นกันแต่เขาก็เลือกอยากพบชาลูมากกว่าครอบครัวฝ่ายคาริชมาไม่อยากให้ชาลูอยู่ใกล้อายุธนีลามบอกพวกเขาทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ในสถานการณ์เช่นนี้คาริชมาถามว่านีลามยอมจำนนตั้งแต่เมื่อไหร่กันนีลามจากไปคีรันถามคาริชมาว่าทำไมนีลามถึงทำตัวแบบนี้อันจันบอกนีลามต้องการทำอะไรสักอย่างซึ่งเธอรู้ว่ามันคืออะไรชาลูบอกอายุธว่าเธอจะแต่งงานกับเขาแต่อายุธหมดสติไปชาลูรีบขอให้หมอตรวจดูอาการอายุธชาลูออกมาหาลักษมีบอกอายุธหมดสติอีกครั้งเธอไม่สามารถบอกอายุธได้ว่าเธอรักเขามากแค่ไหน เธอจึงออกมาบอกลักษมีว่าเธอจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หากไม่มีอายุธชาลูผละไป คาริชมาคีรันและอัญจันเข้าไปหานีลามถามว่าทำไมถึงยอมให้ชาลูพบกับอายุธนีลามบอกกับคาริชมาว่าเธอได้อธิบายเหตุผลของเธอไปแล้วอัญจันบอกกับนีลามว่าพวกเขาควรให้ชาลูอยู่ห่างจากอายุธเพราะการอยู่ข้างๆเขาในสถานการณ์แบบนี้ยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นนีลามบอกเชื่อว่าสิ่งที่เธอทำนั้นถูกต้องและจากไปคีรันพาไปรับสายจากมาริชกา มาริชกาขอให้แม่บอกเธอว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ดาดีเข้ามา มาริชการีบวางสาย มาริชกาบอกดาดีว่าเธอเครียดเรื่องอายุธและไม่สามารถอยู่ที่โรงพยาบาลได้เพราะกลิ่น จึงได้กลับมา ดาดีแนะนำให้ดูแลตัวเองแล้วพระจากไป ต่อมา มาริชกาโทรคุยกับคีรัน คีรันแสดงความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของอายุธและชาลู บอกว่าอายุธนั้นเลือกที่จะคุยกับชาลูก่อนหลังจากที่ฝืน มาริชกาบอกเธอไม่อยากได้ยินเรื่องของอายุธกับชาลู เธอขอให้แม่หาเหตุผลเพื่อจะส่งริชีกลับบ้านเพื่อเขาจะได้ดูแลเธอ คีรันเห็นด้วย ลักษมีตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด คืนวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ริชีถามลักษมีว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ เธอก็รู้ว่าเขาทนเห็นน้ำตาเธอไม่ได้ ลักษมีบอกทุกอย่างเรียบร้อยดี ตอนนี้ทุกอย่างจะเรียบร้อยดีสำหรับอายุธและชาลู ริชีบอกว่าใช่ เขาจะคุยกับเธอเมื่อพวกเขาถึงบ้าน คิรันมาหาริชีบอกมาริชกาไม่สบาย ขอให้ริชีกลับไปอยู่กับมาริชกา ลักษมีบอกริชีว่าควรไปอยู่กับมาริชกา ริชีถามลักษมีว่าทำไมถึงได้พูดแบบนั้น ลักษมีเดินออกไปจากที่นั่น ริชีเดินตามมาถามว่าทำไม เธอถึงทำตัวราวกลับว่าเธอต้องการให้เขาอยู่ห่างจากเธอ ริชีก็จ้องมองตาเธอบอกดวงตาเธอนั้นไม่มีประกาย เหมือนว่าเธอได้ตัดสินใจที่จะอยู่ห่างจากเขา เขาขอให้เธออย่าได้คิดแบบนั้น บอกจะไม่มีใครสามารถแยกพวกเขาออกจากกันได้ คิรันมาหาขอให้ริชีไปหามาริชกา บอกมาริชกาต้องการเขาตอนนี้ ริชีหลังจากที่คุยกับลักษมีเตรียมตัวจะออกไปจากที่นั่น ลักษมีเรียกเขาและสวมกอดเขา ริชีถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลักษมีบอกเธอรู้สึกว่าเธอต้องการไว้ใจเขาหลังจากที่ได้ยินสิ่งที่เขาพูดที่กองไฟโลลี่ ริชีขอให้ลักษมีไว้ใจเขาบอกสิ่งที่เขาพูดที่กองไฟโลลี่นั้นเป็นความจริงตอนนี้ทุกอย่างจะดีขึ้น ลักษมีเห็นด้วย ลักษมีออกไปจากที่นั่นในเวลาต่อมา หมอตรวจอายุธบอกอายุธว่าเขาสบายดี ขอให้ชาลูไม่ต้องกังวล ชาลูโล่งใจ อายุธเรียกชาลูและบอกชาลูว่าเขาต้องการกลับบ้านหมอได้ยินก็บอกอายุธว่าจะให้พักรักษาตัวที่นี่ก่อนสองชั่วโมงเพื่อสังเกตอาการและหลังจากนั้นก็กลับบ้านได้ชาลูได้ยินบอกอายุธว่าเขาสามารถกลับบ้านได้หลังจากสองชั่วโมงคิรันมาถามหมอเกี่ยวกับอายุธหมอบอกว่าเขาสามารถกลับบ้านได้หลังจากสองชั่วโมงเพื่อรอสังเกตอาการคิรันบอกเธอจะไปบอกทุกคนนีลามถามลักษมีว่าต้องการบอกอะไรกับเธอหรือไม่ลักษมีบอกเธอมาคุยเรื่องข้อตกลงถามนีลามว่ารู้หรือไม่ทำไมเธอถึงยอมแต่งงานกับริชีเพราะริชีนั้นเป็นผู้ชายแบบพ่อของเธอหลังจากที่เธอแต่งงานกับริชีแล้วเธอก็มีครอบครัวเส้นทางการแต่งงานของเธอทำให้เธอรู้ว่าริชีรักเธอมากเพียงใดและเธอก็รักเขาตอนนี้เธอยอมที่จะออกจากชีวิตของริชีและจะไม่กลับเข้ามาในชีวิตเขาอีกถ้าอายุธและชาลูได้แต่งงานกันเธอยอมรับสภาพของเธอแล้ว